เสียงของหัวใจที่ไม่กล้าบอกนาย EP 4 วันธรรมดาที่พิเศษ หลังซ้อมเดินและเลือกชุดวันประกวดเสร็จ พี่สตาร์ประกาศเสียงดังว่า ให้เดือนกับดาวแต่ละคณะกลับไปพักผ่อนตามอัธยาศัย เพราะงานจริงใกล้เข้ามาแล้ว ผมเดินออกมาจากห้องประชุมเงียบๆ พร้อมสูทที่พับเก็บใส่ถุงเอาไว้ในมือ ขณะที่เพื่อนๆ กลับแยกย้ายกันไปคาเฟ่หรือเดินเล่นในห้างใกล้มหาวิทยาลัย ผมกำลังจะเดินกลับหอพัก แต่เสียงเรียกคุ้นหูก็ดังขึ้นจากด้านหลัง กรอน ผมหันกลับไป ก็เห็นพี่ชนยืนอยู่ มือซุกกระเป๋ากางเกง รอยยิ้มบางๆประดับอยู่บนใบหน้า แบบที่ทำให้ใจผมสั่น โดยไม่รู้ตัว ครับ หิวหรือยัง เขาถามสั้นๆ แล้วเดินเข้ามาใกล้ ไปกินอะไรด้วยกันไหม ผมชะงักไปเล็กน้อย แต่ก็พยักหน้ารับโดยไม่ทันคิด ร้านอาหารเล็กหลังมหาวิทยาลัย ตกแต่งเรียบง่าย และเงียบสงบ ต่างจากความวุ่นวายของห้องซ้อมเมื่อสักครู่มากโข พี่ชนเลือกโต๊ะริมหน้าต่าง ที่มองออกไปเห็นสวนหย่อมสีเขียว เขาถามผมว่าจะกินอะไร แล้วก็สั่งอาหารง่ายๆ มาเต็มโต๊ะเลย ช่วงนี้เหนื่อยไหม เขาเปิดบทสนทนาด้วยเสียงนุ่มๆ ก็นิดหน่อยครับ ผมตอบพลางก้มหน้าเล่นกับตะเกียบ เราทำได้ดีมากแล้วนะ เขายิ้มให้ ราวกับจะปลอบใจ ขอบคุณครับ ผมพึมพำเบาๆ พี่ชนหัวเราะเบาๆ แล้วเอนหลังพิงพนักเก้าอี้ ไม่ต้องขอบคุณหรอก พี่ก็แค่คอยดูอยู่ข้างๆ เท่านั้นเอง ผมเงยหน้าขึ้นสบตาเขา รู้สึกเหมือนโดนแววตานั้นกุมหัวใจไว้แน่น หลังจากอิ่มแล้วพี่ชนชวนเดินเล่นรอบสวนใกล้ร้าน ลมเย็นพัดเบาๆ ใบไม้สั่นไหว เงาของเราสองคนทอดยาวไปตามทางเดิน เขาเดินข้างๆผมเงียบๆ จนกระทั่งหยุดที่ม้านั่งใต้ต้นไม้ใหญ่ แล้วนั่งลง เราคงคิดว่าพี่ perfect ใช่ไหม เขาพูดขึ้นทำให้ผมเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อย ก็พี่ดูเป็นคนที่ทุกคนรัก ผมตอบอย่างซื่อสัตย์ จริงๆ แล้วพี่ก็มีมุมที่เหนื่อยเหมือนกันนะ เขาหัวเราะแผ่วๆ แต่พอเห็นเรายิ้ม พี่ก็รู้สึกว่ามันคุ้มแล้ว ผมเงียบไป รู้สึกถึงบางอย่างร้อนวูบวาบที่ใบหน้า ก็ขอบคุณครับ ผมพูดออกไปเบาๆ ก่อนจะก้มหน้านิ่ง เขาหัวเราะเบาๆอีกครั้ง แล้วลุกขึ้นยืน ยื่นมือมาทางผม กลับกันเถอะ พรุ่งนี้ต้องซ้อมต่อ ผมลังเลเล็กน้อย ก่อนจะวางมือลงบนฝ่ามืออุ่นๆของเขา ในวันธรรมดาที่แสนธรรมดาแบบนี้ มันกลับกลายเป็นวันที่พิเศษที่สุดสำหรับผม เสียงของหัวใจของผมยังคงดังอยู่ในความเงียบ เสียงของหัวใจที่ไม่กล้าบอกนาย จบ EP 4
ถ้าชอบเรื่องนี้อยากสนับสนุนเราสามารถโอนผ่าน QR Code ที่ปรากฏบนคลิปได้เลยนะคะ ขอบคุณจากใจค่ะ